ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมางานนูรุ้ลอิสลามนะครับนะ ที่หนองบัวจังหวัดระยองนะครับนะเป็นงานประจำปีนะครับเพื่อนๆนะ เราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะ เข้ามาในงานนะของกินเพียบ เหมือนเดิมนะ เราเดินเข้าไปข้างในก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลามักกะเล็บแล้วนะเพื่อนนะ ได้เวลาละหมาด ของกินเพียบเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบียร์พาเพื่อนเดินชมนะ ได้แล้วได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราเดินดูดีกว่า ว่ามีอะไร น่าสนใจกันมากนะครับ กับงานมัสยิดที่หนองบัวนะ เนี่ยกินในลกตัง
เอาไก่เนื้อคะ เอาไก่กับเนื้อเอาอะไร
ร้านนี้อะไรข้าวหมกไก่ อืม นี่ ข้าวซอยไงข้าวซอย เดินดูก่อน ข้าวซอยก็มีนะเพื่อน
ยัง เฮ้ยไม่เราดีเลยไหมว่าไม่ไง เลยนะเลยนะ ดีไม่ให้อุ้มหลานเลย
เนื้อเต้ก็มี <coughs> อันนี้ก็กับข้าวนะเพื่อนๆ ต้มน้ำปลาก๋วยเตี๋ยวผัด
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่หาง ไม่ใช่อ่ะ นี่ไม่ใช่หาง
แม่มีสลัดแขกหนมเบื้อง <coughs> เดินดูก่อนก็ได้มีสลัดแขกมีหนมเบื้องด้วย
เอ้า ก็ไปสแกนทำไมก็ไม่
ที่นี่มีก๋วยจั๊บไหมแม่ เนื้อกระทะร้อนนะ
นี่ของราชัน ไปทำงาน ขอตังอะไรล่ะ
<coughs> เนื้อข้าวเนื้อแดง เต็มเลยนะ ชิ้นลูกใหญ่ๆ แกงแพะก็มี
สามสามหกตัว
มีสุก นะ ข้าวไส้กรอกข้าว ก็จะมีโต๊ะให้เพื่อนๆนั่งกันนะ เยอะเลยนะครับงานประจำปีนะมาแล้ว เดินไปไหนกันแล้วองบีเดินไปเอาน้ำแป๊บเดียวเองหายกันไปแล้วอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นะอาหารอิสลาม ทุกร้านนะครับเพราะเป็นงานมัสยิดนะครับนะ ก็ ร้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แกงอะไรที่อยากกินที่ บางมดก็จะไม่ได้กินที่นี่หมดนะเพื่อนๆนะ ข้าวเนื้อแดงก็น่ากิน เนื้อกระทะร้อน อ่ะนั่งดิ
นั่งใกล้ๆแม่
โอเคนะเดี๋ยวเรานั่งกันโต๊ะนี้นะ มาเดินดูนะจะกินอะไรกันเจ๊หมูน่าจะได้แล้วนะก๋วยจั๊บ เจ๊หมูกินอะไรคะก๋วยจั๊บ น้องไม่ไปป่ะป่ะ หนูกินอะไร มีมัตตบะมีสลัดสลัดสลัดแขก ซื้อสลัดแขกไปนั่งกินดีกว่าปะลูกป่ะ ฮะอยากกินนะ
ติดกับร้านน้ำเลยค่ะ
สลัดแขก
ตลาดแขกค่ะ เออนะนะหาถุงถุงที่ใส่สลัดมาแล้วถุงอ่ะ
อันนี้
ได้ค่ะนี่ค่ะ ห้าสิบค่ะ
แม่จะกินเบื้องยวนว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถาม
โอ้เนี่ยของโบราณคน สูงอายุชอบกินค่ะ
<laughs> จบเลยฮะ <laughs> แท็กซี่อยู่ไหนอะลูก ไปดิป่ะ ซื้อน้ำก่อนนะ อันนี้ก็เป็น ข้าวซอยก็มี เจ๊หมูกินไหมข้าวซอย บีเดินลัดไปก่อน ถามเจ๊หมูก่อนนะ ว่า ได้สลัดแขกมาแล้ว
ความมึงยังรู้หมดอ่ะ
แม่กินน้ำไหม ข้าวซอยไหม เอาป่ะ
ฮะ
ข้าวซอย
เดี๋ยวกินผักกระพุงมาเราเลี้ยงกัน
ข้าวซอยสักหน่อยดีกว่านะเพื่อน หากินยาก เอาข้าวซอย เอาเนื้อครับ สาว สแกนให้ป๋าก่อนข้าวซอยเนื้อ หากินยาก เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ หกสิบ ข้าวซอยเนื้อหกสิบนะเพื่อนนะเดี๋ยวรอดู น่าทานขนาดไหนนะ ได้แล้วนะครับข้าวซอยเนื้อหกสิบบาทจุกจุก จุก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 แบบจุกจุก ไปไป เดิน หกสิบบาทจุกจุก จุกจุกเลยนี่หกสิบบาทดูดิ ฮะ ดีขอย่ำเพื่อนลุยก่อน
ไม่ลง
เนื้อเป็นเนื้อเลยนะเพื่อนหกสิบบาทนะ อันนี้อะไรของแม่อะไรก๋วยจั๊บอะไรก๋วยจั๊บเนื้อ แล้วก็ของไม้มิ้นอะไรนะลูก
ข้าวคลุก
เนี่ย
ยำแหนมปะ
ยำแหนมข้าวคลุกเหรออ่า อ่ะแล้วก็มีซื้อสลัดแขกมาอีกหนึ่งนะ ไปขอย่ำเพื่อนลุยก่อนนะ นะก็พอละหมาดมักริบเสร็จคนก็เริ่มลงมาหาข้าวรับประทานกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะคนเยอะมาก นะ
เก่ง
เอาไว้เอาไปกินตรงนี้
ครูสอนศาสนา หรือบางอุลามะเท่ๆหรือวางสายในอิสลามผู้ที่ให้ความรู้ที่มันไปทำแล้วเกิดประโยชน์กับคนส่วนรวม และผลบุญสุดท้ายที่มันจะไม่ถูกตัดขาดเมื่อเราจบชีวิตมาให้พ่อแม่ของเราผลบุญก็จะถึงทันที พ่อแม่ของเราที่ยังมีชีวิตอยู่เราดุอาให้กับพ่อแม่ของเรา
เราก็มาเดินดู
นี่คือผลบุญ
นะ
สามผลบุญที่ผมนั้นได้
ว่ามีของอะไรกันบ้าง
นำเรียนให้กับท่านพี่น้องไปที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับรองเอาไว้และเมื่อท่านนบีของเรารับรองเอาไว้แล้วแน่นอนมันคือความจริง ฉะนั้นพี่น้องที่มีโอกาสครับอย่าให้โอกาสมันมาหาเราแต่ให้เรานั้นได้ไปคว้าโอกาสเอาไว้ นะให้เรานั้นได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความดีให้เรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้เนี่ยถูกจดบันทึกว่ามาร่วมงานนูรุลอิสลาม
ก็จะมีเสื้อผ้ามาจำหน่ายกันเยอะแยะนะครับนะ
มาช่วยมัส มาลายกาข้างขวาจดบันทึกไปนะครับ
ถุงยาง
วันนี้ให้เราได้ถูกบันทึกในบัญชีความดีของเราว่าเราได้ทำซอดาเกาะห์ยาริยะห์ให้กับมัสยิดนูรุลอิสลาม วันนี้ให้เราได้ถูกบันทึกว่าเราได้เป็นผู้หนึ่งช่วยในการส่งเสริมได้ช่วยในการสนับสนุนผลักดันการศึกษา ในรูปแบบภาคศาสนา นะพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ให้โอกาสใครง่ายๆอ่ะ อัลลอฮฺตะอาลาให้โอกาสเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะจงทำให้มันเต็มที่ที่สุด ผู้คนตั้งมากมาย หลายร้อย จะหวานมากหวานน้อยนะครับ จะหวานมากหวานน้อยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็ยังให้เรานั้นได้มีโอกาสมาร่วมงานนูรุลอิสลามได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำซอดาเกาะห์
น้ำหอมนะ ฮะ
ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ ทำบุญให้กับมัสยิด ยินดีต้อนรับนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกปิยะปิสุเตชะนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับในขณะนี้ท่านนายกของเรานะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับในนามอิหม่ามฮอตีบิลานคณะกรรมการมัสยิดคณะกรรมการจัดงานตลอดจนพี่น้องสับุรุษมัสยิดนูรุลอิสลามและขณะนี้นะครับท่านนายกของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับพร้อมด้วยกับท่านประธานจัดงานนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงเนินท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงเนินท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชิงเนินนะครับพร้อม ทีมงานนะครับของท่านแล้วก็คณะ ผู้บริหาร มัสยิดนูรุลอิสลามนะครับคณะเป็นมัสยิดนูรุลอิสลาม และจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่เข้าโครงการการเรียนรู้อิสลามเพื่อคุณเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจะมีกิจกรรมในส่วนของการแสดงความสามารถ ของนักเรียนประจำโรงเรียนนูรุลอิสลามนะครับในภาคฟัดโดอินที่ มีการเรียนการสอนอยู่ณ มัสยิดแห่งนี้นะครับซึ่งก็มีนักเรียนประมาณกิจกรรมของโรงเรียนได้เลยก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการส่งเสริมการเรียนการสอนนะครับภาคศาสนาในทุกๆรูปแบบนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะนะครับที่จำคำขวัญของโรงเรียนได้นะให้ไปรับรางวัลกับครูดี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำขวัญของโรงเรียนนูรุลอิสลามคือ ปลูกฝังศรัทธาพัฒนาความรู้ควบคู่คุณธรรมนำ นำสังคมสู่อันอิสลามนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับในช่วงนี้ขออนุญาตพักเสียงเพื่อเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในส่วนของเวทีในการนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของภาคพิธีการเปิดงานครับ
มัสยิดนูรุลอิสลามจังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆนะงานประจำปี
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه تعالى نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد أما بعد. พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับในช่วงนี้ขออนุญาต
ในงานก็จะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะเพื่อนๆนะ
นำพาทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของภาคพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ
บีก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วย
ในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญเมาลานาซัลมานค้นสลาม
สวัสดีครับ งานรวมน้ำใจสู้ นูรุลอิสลาม หกเก้านะครับ
นะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อที่จะ